สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราก็มา ร้านบาร์บีคิวพลาซ่านะ เพราะอะไร เพราะว่าเราจะเอา figure ไง figure ตอนนี้ก็ ออกมาสองแบบนะครับ มีตัว ทำท่านี้ กับตัว ท่านอนไงท่าขี้เกียจเนี่ย เดี๋ยวเราจะ ไปดูกันว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ออกมา สี่ตัวแล้วก็ secret หนึ่งตัวนะ มาถึงแล้วกับร้านบาร์บีคิวพลาซ่า นี่นะฮะชุดของเขา นี้ กะหล่ำ แล้วข้าว แล้วก็มีเห็ดทอด ส่วนอาหารทะเลลงไปหมดแล้ว ส่วนนี้ พระเอกของเรา ผมเอาตัวนอนมานะครับ แต่ยังไม่ได้แกะนะ เดี๋ยวมาแกะต่อที่บ้าน ตอนนี้กินก่อน นี่นะครับ วัสดุ สูงประมาณ 2.5 นิ้ว เป็น PVC กับ ABS นะครับ ประมาณนี้มาแกะที่บ้านกัน จ้ะทุกคน สวัสดีครับดองของเล่นกลับมาอีกแล้วนะครับตะกี้เราก็เพิ่งไปกินบาร์บีคิวพลาซ่ามาครับ เพื่อที่จะเอา figure นะครับของบาร์บีกอนนั่นเองนะครับ อ่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา นี่นะครับ มีทั้งหมด 5 ตัว มีอะไรบ้างมี I'm ready I'm sleepy I'm full I'm happy แล้วก็ secret นะครับ ถ้าจะเทียบกล่องสุ่มใช่ไหม แต่มันราคามันต่างกันเยอะนะ นี่นะครับ ของบูมนะครับ นี่เห็นไหม ดูกล่องเลยต่างกันเยอะนะฮะ มีอะไรอีก อันนี้เอาดิจิมอน อยู่ฝั่งนี้ไปเลย ดิจิมอน นะครับ ก็ประมาณนี้ นะจ๊ะ ก็เดี๋ยว วัด กล่องก่อนแล้วกันว่าสูงเท่าไหร่นะฮะ กล่อง ประมาณ8เซนนี่นะ8เซน ไม่พูดพร่ำทำเพลงอ้อลืมไป โปรโมชั่นย้ายไปตรงนี้ก่อนปึ้งโปรโมชั่น อยู่ตรงนี้ก็เริ่มวันที่2ถึง30กันยายนนะครับ แล้วก็แบ่งเป็น2เรียก2ไหม3ช่วง ไอตัว ไอ้อะไรวะไอ้อ้วนเดี๋ยวนี่ นี่ อ่ะ ตัวเลดี้กับไอ้นอนเนี่ย วันที่2 ถึง 15หรือว่าของจะหมดนะครับแล้วก็ ไอ้อิ่มกับไอ้แฮปปี้เนี่ยวันที่16 ถึง 30ถึงของจะหมด แล้วก็ไอ้ Secret เนี่ยวันที่9 ถึง 11นะครับ ก็อย่างที่ว่าพอเป็น Secret ก็น่าจะน้อยนั่นแหละ โอเคนะ ก็ได้ทั้งกินได้ทั้งของเล่นด้วย สำหรับใครที่ชอบ บาร์บีกอนก็น่าจะสะสมกันนะครับแต่สำหรับตัวผมนั้น คิดไว้แล้วว่า จะทำได้แค่นี้แหละไอตัวนอนกับ Secret นี่แหละฉะนั้นวันที่9เจอกันแน่นอนนะ โอเคแกะกล่องกันเลย แกะหัว นี่นะครับสำหรับคนที่รัก ขาดป่ะ น่าจะไม่รอด ปาดไปเลยแล้วกัน เปิด หัวขาด เปิดโอเค จ้า นี่นะครับข้างในเป็นแบบนี้ โอ้ย นี่มาแล้วตัวนอน แล้วก็ไม่มีอะไรนะครับเพราะว่ามันก็มีแค่ figure นั่นแหละ เก็บกล่อง อยู่ตรงนี้โอ้ my god ตรงนี้ ในถุงมีอะไร มีก้อน หนึ่งตัวถ้วนนะครับ แกะกันเถอะ โอเคเรียบร้อย พอดีชอบท่านอนก็เลยเอา ท่านอนมานี่นะฮะแบบใกล้ๆนะ ก็ สี มีตำหนิไหมมีแหละตามการเพ้นการน่าจะเป็นสีของ อะไรนะ PVC มาเลยนะครับ โอเคมีปีกให้นะฮะ หางปกติ นี่อยู่หน้า น้องตอนหลับ นี่นะครับความสูง ถ้าวัดอย่างนี้วัดอย่างนี้นี่ วัดแบบนี้เลย 7 7 จุดเกือบ5เซนนี่นะครับ แต่ถ้าเป็นแนวนี้ ก็คือแนวนอน แนวนอนนั่นแหละ มองเห็นหรือเปล่าประมาณ3เกือบ4เซนนะครับ เมื่อเทียบกับ ไอ้พวกกล่องสุ่มทั่วไปที่มันราคาแพงกว่า ดิจิมอน นี่ต้องเอาไหมอีผักอีผัก ฉะนั้น ก็ไม่แปลกหรอกเพราะว่า ราคามันต่างกันนะครับ โอเค แต่ถามว่าอยู่ได้ไหมอยู่ได้น่ารักจะตายโอ้นี่เห็นไหม นี่นะฮะสวย เก็บ โอเค วับ ก็ เดี๋ยวรอ secret อีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับใครที่ เป็นแฟนของบาร์บีกอน นะไปติดตามกันได้นะครับก็ยังเหลืออีกตั้ง3ตัวรวม secret อีก1ก็เป็น4ตัวที่ผมยังไม่มีครับเดี๋ยวผมมาขึ้นรูปให้ ตรงไหนสักที่หนึ่งว่า หน้าตามันเป็นยังไงนะจ๊ะแล้วก็โปรโมชั่นนี้ก็ มีราคาเท่าไหร่ก็799คือหมู849คือเนื้อนะฮะแล้วก็มีของหวานให้แต่ไม่มีน้ำ น้ำซื้อเองต่างหากนะจ๊ะ refill ก็เท่าไหร่นะ45 บาทต่อแก้วป่ะ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ น่าจะลากันไปก่อนแล้วเจอกันอีกทีตอน ที่ได้ secret หวังว่าจะทันคนอื่นเขา นะจ๊ะ ทำไมไม่โฟกัสเหรอ กล้องสั่นดกแดกดกแดก โอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับดองของเล่นสวัสดีครับผม